สวัสดีครับ ผมบุรณัทเจริญสูงเนินนะครับ ผู้จัดการส่วนการตลาดของบริษัทในกลุ่มกานดากรุ๊ปครับ ในครั้งนี้นะครับ บริษัทกานดากรุ๊ปเรามีโครงการที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ สิบ โครงการ ห้า ทำเลนะครับ ครั้งนี้เรานำแบรนด์ของบ้านในแบรนด์ของ เอ่อ iLive Town iLive Park iLive Beach และแบรนด์ใหม่ที่จะมาเปิดเปิดตัวในงานนี้นะครับ คือ iLive Prime location ของเรามีทั้งพระรามสอง ประชาอุทิศนะครับ ราชพฤกษ์ รังสิต ลำลูกกา และหัวเมืองใหญ่นะครับ ภูเก็ตครับผม ระดับราคาเราเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทนะครับ เบื้องต้นนะครับในการเลือกซื้อบ้านสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอยากจะให้มองในเรื่องของจำนวนห้องนอนนะครับที่จะมีให้กับสมาชิกในบ้านอยู่นะครับอาทิเช่นนะครับในส่วนของบ้านกานดาของเรานะครับก็จะมีห้องนอนสี่ที่อยู่ชั้นล่างนะครับซึ่งจะเหมาะสมกับผู้สูงอายุโดยไม่ต้องขึ้นบันไดนะครับก็คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่เป็นห้องนอนอยู่ชั้นล่างได้ไม่ต้องต่อเติมเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถจัดสรรให้ลูกค้าไว้อย่างลงตัวอยู่แล้วครับ ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สี่สิบ ครั้งนี้นะครับ หลายๆบริษัทนะครับจัดทัพกองทัพบ้านมาให้กับลูกค้าได้สามารถเลือกช็อปและเลือกซื้อได้ในหลายๆระดับราคานะครับรวมทั้งของบ้านกานดาเราเองนะครับก็นำ สิบ โครงการ ห้า ทำเลนะครับมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปแล้วก็ซื้อเพื่ออยู่อาศัยได้ครับผม